เอาล่ะ ขอโทษด้วยที่ผมไม่ได้ทำมาอาทิตย์หนึ่งละ แต่สำหรับประวัติของ Forsaken Let's go bro ได้เวลา 1x แล้วก็ Guest 666 แล้ว เย่ เย่พ่อไอสัตว์ สำหรับลักษณะของ 1x นั้นมีลักษณะเหมือน 1x ต้นฉบับ <laughs> ก็ความจริงไงไอ้สัตว์ พวกมันมีสีผิวสีดำสนิทพร้อมด้วยโดมินัสสีเขียว ใบหน้าของเขาดำสนิทและมีตาสีแดงโง่ๆนึงนะเออแงกตาด้วยสัตว์ เออ ลำตัวของเขาแขนขาด้วน เอ้ยไม่ใช่ สีดำ มันก็มีแค่นั้นปะวะ เอาล่ะสำหรับประวัติของวันเก 1x ของเรานั้น ล่ำลือไว้ว่าเป็นแฮกเกอร์ หลังจากช่างมันสร้างบัญชีมาวันที่ 15 เดือนตุลา 2007 จากนั้นก็ตามบัญชีนี้ถูกสร้างโดย ถูกสร้าง ลิ้นพันชีพเป่งเลย วันนี้เอ้ยบัญชีนี้ถูกสร้างโดยเชเลสกี้อดีตผู้อำนวยการฝ่ายการสร้างสรรค์ของ Roblox ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในตำนานยุคแรกของ Roblox แพลตฟอร์ม ตำนานโน้ต Roblox ไอคอน หนังสือต้องสาปตำนานอธิบายถึง 1x หรือว่ารู้จักที่ชื่อ The Advance ว่าเป็นสิ่งที่มีชีวิต มิติที่พยายามทำลาย Roblox เพราะดำรงอยู่เพียงมิติในที่สุดในทุกสิ่ง ใช้ชีวิตถูก2คูณ2จับขังไว้ในกรุงอยุธยากลางอะไรวะไอ้เหี้ยถ้าเอาตามในเนื้อเรื่องของ Forsaken นั้นในเรื่อง Forsaken 1x 1x เด็กคือผู้ที่แสดงออกของการโจมตีกายภาพของเชเลสกี้ซึ่งเป็นผู้ชีวิตรอดในเกมถือว่ากำเนิดด้วยความเครียด การความสั่งสังที่ถูกกักเก็บ อีสานปะสูความสั่งนะ ความโกรธแค้น ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ที่ถูกกับเก็บเฮ้ยกับกดเอสกับกดมุ่งมั่นที่จะทำลายเชลสกี้พร้อมกับพันมิติของเขา โอเค เอาล่ะ ต้องเริ่มที่เกรดเลย เกรด666นั้นมีลักษณะที่คล้ายกับเกรดที่ต้นกำเนิด มีหัวสีดำ ตาเอกหมวกเขาเป็นสีดำ แล้วก็มีขนตาเป็นสีแดง ซึ่งย่อมาจากคำว่า Robux เขียนอยู่บนลำตัวแขนและมือ กรงเล็บของเขาเป็นสีแดงสดมีเส้นขอบสีดำดูเหมือนว่าจะทำมาจากวัสดุแข็ง เพื่อให้ดูเหมือนโซ่ของเขาเป็นสีแดงสดขาของเขามีเป็นสัตว์เป็นกินเนื้อที่เล็ก ขี้เล็ก ไม่ใช่ละไม่ใช่ ขี้เหล็ก ไม่ใช่ไม่ใช่ขี้เหล็ก แล้วก็มีเปลวไฟอ้อมตัวสำหรับ Guest 666 นั้น ด้วยชื่อของพวกเขาตั้งแต่แรกพบ สามารถหาความสุขสงบจากโนบได้ใครบางคนก็มองเห็นพวกเขา เพราะเขาอยู่ข้างในแต่จริงในอุมิตินั้นคงอยู่ไม่นานเกรดกระชากฉีกและทำลายล้างอุปกรณ์ใดๆที่ขวางทางอย่างโหดเหี้ยมดื่มด่ำกับการมองเลือดและสังหารหมู่เพื่อเสริมสร้างพลังของเขาสามารถของเขา กูไม่เข้าใจเว้ยแปลภาษาทำไมถึงเหี้ยจังวะ